ผ้าเบญจสีซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ ของชาวศรีสะเกษนะครับและ ได้รณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย จังหวัดในทุกวันอังคารวันศุกร์นะครับและก็ ใส่ผ้าลายผ้าทานนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับดังนั้นในสัปดาห์หนึ่งเราก็จะ สวม
ควงคู่มากับท่านมัลลิกาเกตกุลค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด มัดหมี่นะคะโดยมาตัดนะคะให้มีรูปแบบที่ทันสมัยสู่เป็นสีเบญจสีของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านผู้ว่าด้วยนะคะ อวดสายตาให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับเป็นชุดที่สวยงามมาก
ค่ะ
ครับท่านมาในผ้าไทยผ้าสีลำดวนนะครับ
โอ้วันนี้มี เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะไม่ได้เห็นท่านลุคนี้บ่อยๆนะคะ
นะครับ ครับผม
วันนี้นะคะใส่แล้วมีความมั่งมีมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขค่ะขอเสียงปรบมือดังๆรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับวันนี้ท่านมาใน นางสาวภัทริน วิรารัตน์ ครับ
ท่านภรรยา
ภรรยาหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าขอเสียงนะคะแฟนคลับเลยนะคะอ่ะขอเซลฟี่ใส่สวมใส่ผ้าสีลำดวนของเราก็จะมีความนุ่มนวลมีเสน่ห์
เอฟซี นะครับ
ถ่ายภาพความประทับใจนะคะมองประชาสัมพันธ์สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ยอดเยี่ยมนะคะจะมีประเภทผ้าทอเบญจ
การระลึกถึงถิ่นฐานบ้านเกิดและบรรพบุรุษ สื่อออกมาทางลายผ้าเทคนิคการทอและรูปแบบการแต่งกาย ให้ดูทัน
นะคะ ความดีวิถีพอเพียงนะคะเราก็จะมีกิจกรรมการจำหน่ายนะคะตลาดผ้าทอเบญจศรีค่ะ และขอเสียงปรบมือนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เราด้วยค่ะ มี เอฟ ซี หน้าเวทีอีกแล้วนะคะ
อ๋อเป็นเอฟซี นะครับ
วันนี้ท่านแรงงานจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะมา
เคาะและฝีมือแรงงานและฝีมือ
ผ้าลายขอเจ้าฟ้านะคะประยุกต์ค่ะ
เตรียมไว้ข้างเวทีนะครับ
ทางฝั่งซ้ายของเวทีนี้นำโดยท่านนพพงษ์พลานิสัยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะให้ดอกไม้เป็นกำลัง ใจนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
งานปีใหม่งานกาชาดงานสีเทาไทย เป็นประจำทุกปีนะคะ
แฟนคลับเยอะจริงๆเลย
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการเหล่ากาชาด
เทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ สำหรับ เมื่อ ท่านนะคะใส่เสื้อผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้านะคะทอผสมยกดอกสีลาวาพื้นสีน้ำตาลเป็นบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัยค่ะซึ่งท่าน ค่ะและลำดับต่อไปนะคะนายวัฒนประกรณ์พงษ์พาณิชย์ค่ะผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะผู้